สวัสดีครับวันนี้ครูหม่ำใส่คำเมตตาเสนำก็มาไหว้ อ่ามหาเทพ ครุฑาราชาธิบดีครับผม นี่ก็ได้มาไหว้สักการะตั้งจิตอธิษฐานจิตเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ตัวของครูเองนะครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันหยุดครับ ก็ได้มาไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ที่หนองจอกครับผม วันนี้คนก็เยอะ สถานที่มาก็คือวัดประยงกิติวนารามครับผม อยู่ที่แขวงคลองสิบสองเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ พระกัสสปพุทธเจ้าครับ องค์ที่สอง หลังจากครูหม่ำได้ไหว้ มหาเทพราชา คุธาอธิบดีเรียบร้อยแล้วก็จะมา ไหว้หลวงพ่อสำริดครับพ่อสำริดผล เดี๋ยวก็จะพาแวะไปด้านบนนะครับผม
ไปอันนี้กัน ต้องมียี่สิบไหม
คนเยอะมากครับ
ต้องออกบ้านไปครับ
ส่วนด้านบนก็จะมีอักขระเป็นภาษา บาลีครับ บุคคลที่ลงคาถาอาคมมาถ้า ไม่ถูกไม่ควรก็จะชำระล้างไปโดยอัตโนมัติครับ นี่ครับผม หากบุคคลไหนไปรับของสิ่งที่ไม่ดีถ้ามาที่นี่ก็จะละลายออกโดยอัตโนมัติครับ วันนี้คุณมัมก็ได้มีโอกาสครับมา ไหว้สักการะ บุคคลไหนที่ได้เจอก็ชมคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับ ครูมัมได้นะครับผม สวยมากครับผม ส่วนด้านหน้าประตูก็จะเป็นแหนะฮะ องค์ที่อยู่ด้านหน้าก็คือ พระพุทธ ปาฏิหาริย์ครับศรีอริยเมตไตรโยครับ คนไหนได้เจอแล้วก็ขอขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมคิดอะไรก็สมดังปรารถนาที่มุ่งมั่นไว้นะครับผม พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษารักษาด้วย นะโมพุทธายะครับผม สวยงามมากครับผมรูปนี้ สาธุสาธุสาธุ